สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับท่ามกลางสายฝนเลยนะฮะ อัปเดตสินค้ากันนิดนึงนะครับ วันนี้เรามีสินค้าที่ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นรถแทรกเตอร์คูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับรุ่นหลังคาขาวนะครับรุ่นนี้ปรับสภาพให้นะครับ ก็เช็คงานสีนะครับงานสีลูกหมากนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ เปลี่ยนชุดกรองต่างๆนะครับ เช็คระบบคันหน้านะครับถอดรื้อหมดนะครับ นะฮะ ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เปิดเข้ามาชมนะครับเราเป็นร้านขายรถแทรกเตอร์มือสองอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับ มีรถหลากหลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นคูโบต้ายันมาอิสกิแชมป์นะครับหลากหลายรุ่นนะครับโทรมาสอบถามกันได้นะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เรานำเสนอกับ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับปรับสภาพใหม่นะครับเก็บงานสีใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็เปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นนะครับเป็นรถนานะครับลูกค้า รถจดทะเบียนประมาณปีห้าสิบนะครับผมรอเล่มออกจากคูโบต้านะครับเพราะว่าเจ้าของเดิม จดทะเบียนแล้วนะครับแต่ ไม่ได้ ชำระค่าโอนนะครับผมก็รอเล่มนิดนึงนะครับไม่ต้องกลัวมีเล่มแน่นอนนะครับผม คันนี้นะครับ ปรับสภาพให้ใหม่นะครับเช็คระบบไฟเรียบร้อยเปลี่ยนหลังคานะครับเปลี่ยนเบาะนะครับ เก็บงานสีให้เอี่ยมๆนะครับ รายละเอียดการเก็บสีนะครับ ไม่เลอะเทอะนะครับก็มีการถอดนะครับถอดช่างที่ร้านก็จะมีการถอดนะครับชิ้นส่วนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงนะครับ กระทะล้ออะไรเงี้ยครับถอดออกมาแล้วก็เก็บงานทำสีนะครับมันจะละเอียดนะครับมันจะไม่เลอะเทอะนะครับผมแล้วก็เก็บเก็บงานรั่วซึมต่างๆนะครับให้ลูกค้าเช็คระบบไฟนะครับใช้งานได้ปกติ รถสิบกว่าปีเนาะก็ต้องมีการปรับสภาพนะครับเป็นธรรมดานะครับหานางฟ้า แอล สามสิบสี่ ก็ค่อนข้างยากนะครับส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นรถเก็บงานสีละถ้าจะเป็นรถเดิมๆนะครับก็ต้องขยับรุ่นไปประมาณปี รถปีห้าแปด ห้าเก้าก็เป็นพวกสามสิบหก เอส พี อะไรเงี้ยครับ แอล สี่สิบ นี่ฮะพวกนั้นจะเดิมได้นะครับหาไม่ยากถ้าเป็นรถรุ่นเก่าเริ่มหายากบางทีลูกค้าหลายคนสอบถามนะครับว่าเอ๊ะรถรุ่นเก่า แอล สามสิบสี่ แอล สี่สิบห้า ทำไมต้องเก็บงานโอ้โหรถมันสิบกว่าปีนะฮะก็มีทั้งสนิมมีทั้งผุนะครับ เยิ้มรั่วซึมต่างๆเก็บงานนะครับแล้วก็สีสันเครื่องยนต์สีสันท่อนท้ายก็ แดงไปหมดดำไปหมดแล้วนะครับก็ต้องล้างเก็บงานทำสีก็ เอี่ยมสะอาดนะครับไม่มี ขี้ดินเกาะเลยทีเดียวนะครับเก็บรื้อทุกจุดนะครับเก็บล้างทุกจุด คันนี้นะครับมาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดันดินหน้านะครับของสยามแทรคเตอร์นะครับก็ติดมากับตัวรถนะฮะสมัยนั้นยุคนั้นก็จะไม่มีใบมีดตาช้างนะครับก็ จะใช้ใบมีดของบริษัทสยามแทรคเตอร์นะครับก็จะเป็นใบมีดคานล่างประดิษฐ์ขึ้นมาง่ายๆนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นของเดิมอยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นแป๊บนะครับหรือจุดจับยึดต่างๆนะครับก็ไม่ได้มีการดัดแปลงใดๆนะครับชุดปากต่างๆนะครับ ยุคนั้นสมัยนั้นยังไม่มีอุปกรณ์ตาช้างนะครับมีแต่รถคูโบต้านะครับอุปกรณ์ด้านหลังก็จะเป็นไม่มีตาช้างเหมือนกันจะเป็นโรตารี่โชคชัยบ้างผาน แอล ซี เอส บ้างนะครับ นะถ้าใครเคยใช้ แอล สามสิบสี่ รุ่นแรกๆก็จะรู้อยู่นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นฝาถังน้ำมันใหญ่นะครับผมเป็นรุ่นหลังคาขาวนี่แหละฮะปีห้าสิบนะครับ ก็คันนี้ใบมีดด้านหน้านะครับด้านหลังให้เป็นอุปกรณ์ผานพวนนะครับเป็นผาน แอล ซี เอส นะครับ นะฮะด้านท้ายก็เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ โซ่ข้างนะ เพลาวิดีโออันนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับลูกค้าเปลี่ยนให้ใหม่เลยเพราะว่าเจ้าของเดิมมันก็เหลือน้อยเนาะก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับไม่ต้องมา นั่นกันว่าเอ่อเพลาหมดอะไรเงี้ยครับก็ไปใช้ได้ใช้เปิดซิงเลยครับใช้เปิดซิงเลย นะครับ คันนี้ก็ปรับสภาพให้เรียบร้อยนะครับก็ราคาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนนะครับ นะฮะแต่สภาพสุดคุ้มนะฮะยางใหม่สี่เส้นนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวน สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกับคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับราคานี้ก็ต่อรองได้นะครับลูกค้าอันนี้ราคาอาจจะอัพสูงนิดนึงนะครับเพราะว่าปรับสภาพไปก็เอ่อ อย่างเฉพาะยางก็ เกือบ สองหมื่น แล้วนะฮะ นะครับ หมื่นกว่าแล้วนะฮะก็ ลองมาทดสอบขับดูนะครับคันนี้เกียร์ไม่ค่อยหอนนะครับลูกค้าเครื่องถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วลองขยับตัววิ่งดู ระยะทางใกล้ๆเนาะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับด้านหลังฝนตกค่อนข้างเละ ขยับดูใน ช่องล้างรถนี่แหละ ชั่วโมงนะครับ พันหกร้อย นะครับ ก็อาจจะไม่แท้นะครับลูกค้า สายไมค์ขาดนะครับเราไปดูชั่วโมงนะฮะรถสิบกว่าปี ก็สตาร์ทติดง่ายนะครับ ควันไม่ขาวนะครับลูกค้าอันนี้อาจจะเป็นแสงเฉย ควันดำๆปกตินะครับ อาจจะแสงน้อยไปหน่อย แต่เครื่องยนต์ดีครับเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเปิดดูท่อระบายกันเดี๋ยวดูท่อระบายอันนี้เข้า slow สี่นะครับเกียร์ slow นะครับ L แล้วก็เกียร์สี่นะครับเกียร์สี่นะครับ ก็ถือว่าไม่ไม่ค่อยหอนนะครับสำหรับ แอล สามสี่ ถ้าเป็นบางคันนี้ก็ ลองจากๆแล้วเราดึงโฟวินด้วยนะครับ กับเครื่องสี่ล้อให้ดูด้วยนะครับ ก็ลูกค้าสอบถามมาเยอะนะครับกับ แอล สามสี่ นะ แต่ละร้านก็น้อยนะครับค่อนข้างน้อยนะครับในในช่วงตอนนี้เดี๋ยวเราเปิดฝากระโปรงนิดนึงนะครับ รุ่น แอล สามสี่ นะครับจะมีท่อระบายนะครับลูกค้าไม่ต้องกลัวนี่ครับท่อระบายอยู่ตรงนี้ท่อระบายฝาวาล์วนะครับ ออกมาจากเครื่องยนต์นะครับก็คือถ้าเครื่องหลวมอะไรเงี้ยก็จะดูได้นะครับว่ามีไอหรือเปล่า นะครับ ไม่มีไอนะครับ ปกติแต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆท่อระบายจะไม่ได้ลงมานี้อย่างนี้นะครับเป็นเครื่องไดเรกก็จะไปอยู่วนเข้าไปในท่อไอดีนะครับ วิธีดูเราก็เปิดปลั๊กเติมน้ำมันเครื่องเลย นะครับอย่างนี้เราก็เปิดปลั๊กเติมน้ำมันเครื่องก็ได้นะครับถ้ามีไอก็แสดงว่ารถมีอาการเริ่มเครื่องหลวมนะครับแต่อันนี้ก็ปกตินะครับอันนี้เราเปิดให้ดูนะครับ เครื่องยนต์ก็ผมสตาร์ทมาสักพักแล้วก็ร้อนอยู่ นะครับต้องให้เครื่องยนต์ร้อนนะครับถึงจะถึงจะรู้ว่าเครื่องยนต์ตัวนั้นหลวมไหมหลวมมากหลวมน้อยนะครับหลวมมากก็ไอออกเยอะนะครับ ถึงบางคันสตาร์ทไม่ติดเลยทีเดียวนะครับ อย่างนี้ถือว่าสภาพฟิตเปรี๊ยะนะครับใช้ได้ นะครับ เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์สามสูบนะครับ เครื่องยนต์ก็มีเก็บงานทำสีด้วยนะครับแต่ก็ไม่มีรอยแกะนะครับไม่มีรอยขันน็อตนะครับน็อตปั๊มอะไรไม่มีขันขันน็อตนะครับ ผ้าเดิมๆนะครับ นี่เลยนะครับ รอเล่มนิดนึงนะครับลูกค้าอันนี้กำลังดำเนินการจบอยู่ก็ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับราคาก็ต่อรองได้นะครับส่งฟรีในระยะทางสามร้อยกิโลเมตรนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนจะเอาอุปกรณ์ต่อหลังเป็นโรตารี่เพิ่มนะครับหรือไม่เอาผานเปลี่ยนเป็นโรตารี่ก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับ ก็ แอล ห้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับตัวที แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับคันนี้นะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด นะครับถ้าทักในไลน์ช่วงนี้อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ รบกวนลูกค้าไปทักในแชทนะครับพิมพ์ใน Facebook นะครับทอนปัญญาแทรคเตอร์นะครับทอทงรอเรือเว้นวรรคแล้วก็ปัญญาแทรคเตอร์นะครับแล้วก็ทักมาในแชทนะครับจะตอบได้ง่ายกว่าจะเจอกันง่ายกว่าถ้าในไลน์มันจะ ต้อง add add friend ก่อนนะครับมันถึงจะ ตอบกันได้ถ้าลูกค้าพิมพ์มาสอบถามในไลน์นะครับ ทั้งผมยังไม่ได้รับเป็นเพื่อนมันจะมองไม่เห็นข้อความเนาะก็ทักในแชทนะครับสะดวกกว่านะครับ ก็ฝากไว้ด้วยฮะกับ แอล สามสี่ศูนย์แปด แบบมีด้านหน้าพร้อมผานพรวน สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ